นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 316 หลังจากที่พระเอกของเราลู่โจนะครับได้ใช้การ์ดรักษานะครับโดยเป็นการ์ดรักษารูปแบบใหม่นะครับที่มันค่อนข้างที่จะให้ผลบอกได้เลยว่าดีเป็นอย่างมากทำให้ในตอนนี้อาการบาดเจ็บของเล่งลั่วนั้นหายไปถึง 9 ส่วนแล้วนะครับก็คือขาดอีกแค่ส่วนเดียวเท่านั้นก็จะเต็ม 10สมบูรณ์พร้อม 100% ก็ถือได้เลยว่าถ้าให้พูดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็หายถึง 90% แล้วนั่นเองเล่งลั่วก็แค่รอฟื้นพลังวรยุทธ์เท่านั้นต้องแยกนะครับอาการบาดเจ็บกับ ฟื้นวรยุทธ์เนี่ยมันคนละส่วนกันตอนนี้อาการบาดเจ็บภายในแล้วก็ภายนอกเนี่ย เหลืออีกนิดเดียวก็หายแล้ว แล้วก็ในส่วนของพลังวรยุทธ์เนี่ยจะสามารถฟื้นคืนมาภายในเวลา 3 เดือน <laughs> รับรองได้เลยนะครับว่าใครเป็นแฟนคลับ FC เล่งลั่วเนี่ยรอดูครับเขาจะกลับมาโหดอีกครั้งหนึ่ง ลู่โจก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจนะครับ และแล้วเล่งลั่วก็ได้พูดขึ้นขออีกสักครั้งนะครับอันนี้ในเมื่อข้าได้รับโอกาสมาแล้วข้าจะไม่ปล่อยให้มอลี่ได้รอดไปแน่เล่งลั่วพูดออกมาอย่างมั่นอกมั่นใจตัวเขาเป็นยอดฝีมือผู้มีพลังร่างอวตารดอกบัว8กลีบยังไงซะตายที่สุดแล้วนะครับ อูฐที่ผอมแห้งน่ะมันก็ยังตัวโตกว่า ม้าอยู่ดีลู่โจนะครับไม่ได้คิดสงสัยกับคำพูดของเล่งลั่วเลยแม้แต่น้อยเจ้ามีแผนอะไรดีๆไหม เจ้ามีแผนอะไรดีๆที่จะอยากบอกกับข้าไหมเอาเลยสิครับแม้กระทั่งพระเอกของเรายังถามแผนการจากเล่งลั่วนี่เห็นได้ชัดนะครับว่าประสบการณ์ของเล่งลั่วนั้นเป็นของจริง เล่งลั่วได้พูดออกมาอย่างตรงไปตรงมาและมั่นใจตอนที่ข้าเป็นอัศวินดำข้าได้พบกับองค์จักรพรรดิมากกว่า10 ครั้ง ไม่ว่าองค์ชายที่ 4 องค์ชายที่ 2จะแตกคอกันแค่ไหนแต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็ยังคงเป็นองค์ชายอยู่คนเดียวที่จะสามารถจัดการกับองค์ชายได้ก็คือองค์จักรพรรดินั่นเองลู่โจจ้องมองไปที่เล่งลั่วเขาคนนี้พูดมีเหตุผลเล่งลั่วต้องคิดหาวิธีจัดการกับคนขององค์ชายทั้งสองอย่างมอลี่มาเนิ่นนานแล้วบางที การใช้ องค์จักรพรรดิแทนก็คงจะไม่ใช่ความคิดที่แย่อะไรเราอัศวินดำที่พบกับองค์จักรพรรดิ เจ้าในตอนที่เป็นอัศวินดำมีโอกาสแบบนั้นด้วยสินะ เจ้าเคยพบกับองค์จักรพรรดิมาหลายครั้งอย่างนั้นเหรอลู่โจได้ พูดขึ้นนะครับเนื่องจากเรื่องนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าแปลกเล็งลัวได้ตอบกลับมาโดยปกติแล้วจะมีคนขององค์จักรพรรดิเป็นผู้ถ่ายทอดข้อความแทนข้าคนที่เป็นถึงองค์จักรพรรดินะครับหรือก็คือราชานั่นแหละนะครับจะไม่ค่อยแสดงตัวให้กับใครพบเห็นได้ง่ายๆนอกจากนี้อัศวินดำยังเป็นทหารที่ทำงานในเอามืด ทำงานในเงามืดองค์จักรพรรดิไม่มีเหตุผลที่จะเข้าพบปะกับคนเหล่านี้ผู้ที่รับหน้าที่ถ่ายทอดข้อความให้ข้านั้นมักจะเป็นผู้ที่มีพลังวรยุทธ์ลึกล้ำองค์จักรพรรดิ ก็จะไว้ใจเขาคนนั้นเป็นอย่างมากในหลายปีที่ผ่านมา การลอบสังหารเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งมือสังหารทั้งหลายไม่เคยผ่าน ในส่วนของผู้รับหน้าที่ถ่ายทอดข้อความไปได้เลยแน่นอนการจะสังหารองค์จักรพรรดิได้นั้นจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากๆลิงลัวพูดเสร็จก็ได้ถอนหายใจออกมาลู่โจพยักหน้าพูดต่อสิลิงลัวได้พูดต่อเนื่องจากเจ้าเย่นั้นเป็น ทายาทขององค์หญิงหยุนเจ้า แป๊บนึงกินน้ำแป๊บนึง <coughs> เนื่องจาก เจ้าเย่นั้นเป็นทายาทขององค์หญิงหยุนเจ้าดังนั้นนางจึงมีโอกาสที่จะได้พบกับองค์จักรพรรดิเป็นแน่ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าเย่ยังคอยอยู่เคียงข้างไทเฮาและได้รับการสนับสนุนจากนางอีกด้วยดังนั้นเราควรจะได้ถ่ายทอดข้อความให้นาง ในตอนที่ นางนั้นอยู่ในเมืองหลวง ในตอนที่นางนั้นเสด็จออกจากเมืองหลวงไปกับในส่วนของไทเฮาแต่ยังไงซะองค์จักรพรรดิก็ยังคงเป็นองค์จักรพรรดิเขาคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาข้าคิดว่าเขาคงจะตกหลุมพราง ไม่ง่ายเขาคงจะไม่ตกหลุมพรางง่ายๆแน่การจะรับมือกับเขาคนนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากที่สุดแล้ว เจ้าพูดมีเหตุผลลู่โจกำลังจะเรียกหาใครบางคนในตอนนั้นเองนะครับโจจี้เฟิงเป็นคนที่วิ่งเข้ามาในห้องอย่างใจจดใจจ่อท่านปรมาจารย์เจียงอาเฉียนได้ส่งจดหมายมาเพื่อแจ้งข่าวให้ ตอนนี้ ดูเหมือนว่า ไทเฮานั้นได้ทรงเสด็จออกจากเมืองหลวงแล้ว นี่แหละโอกาสเล่งลั่วพูดขึ้น โอกาสอะไรกันโจจี้เฟิงไม่เข้าใจถ้าหากติดต่อกับองค์จักรพรรดิไม่ได้ พวกเราก็ไม่เป็นไรข้ายินดีที่จะแทรกซึมเข้าไปในค่ายของอัศวินดำเพื่อทำงานนี้เล่งลัวได้พูดออกมาอีกครั้งครั้งหนึ่งข้าเคยเป็นผู้นำของเหล่าอัศวินดำมาก่อนในตอนนี้เล่งลัวได้ฟื้นคืนวรยุทธ์ส่วนใหญ่มาได้แล้วการที่จะแทรกซึมเข้าไปโดยใช้สิ่งที่รู้มานั้นไม่ใช่เรื่องยากสำหรับชายผู้มากประสบการณ์คนนี้เป็นแน่ลู่โจลูบเขาของตัวเองก่อนที่จะพยักหน้าเห็นด้วยการที่จะต้องแอบแฝงตัวเข้าไปแบบนั้นคงจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเจ้าสินะ เล่งลัวก็ได้พยักหน้าตัวเขาคิดที่จะไปที่นั่นกับลู่โจแต่หากไปที่นั่นพร้อมๆกับลู่โจจะต้องปลอดภัยกว่าแน่แต่ถึงแบบนั้นในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้เล่งลั่วไม่กล้าที่จะแสดงความตื่นกลัวอะไรออกมาให้เห็นยิ่งไปกว่านั้นตัวเขานะครับก็มั่นใจว่าลู่โจจะต้องมีแผนการเป็นของตัวเองอยู่แล้วเช่นกันนอกเหนือจากนี้ตัวเขายังไม่กล้าที่จะขอร้องลู่โจให้มากเกินไปตัวเขารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณลู่โจมากเกินพอแล้วที่ช่วยเหลือตัวเขามาถึงเพียงนี้ท้ายที่สุดแล้วหลังจากคิดแบบนั้นเลงลัวก็ได้ตอบกลับไปไม่เป็นไรแน่นอนข้าจะทำเองดีลู่โจโบกแขนของตัวเองเลงลัวคารวะก่อนจะเดินจากห้องโถงใหญ่โดยไม่พูดอะไรออกมาเอาล่ะเจ้าเองก็กลับไปทำธุระของเจ้าเถอะลู่โจพูดมาอีกครั้งถ้างั้นข้าน้อยขอตัวก่อนโจจี้เฟิงเองก็ออกจากห้องโถงไปเช่นกัน ในความคิดของโจจี้เฟิงนะครับเขารู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากลู่โจเป็นเหมือนกับผู้ฝึกยุทธที่ฝึกตัวอย่างสันโดษแม้ว่าจะเยือกเย็นสุขุมแต่พลังการต่อสู้ของเขาไม่เคยน้อยหน้าใครลู่โจนั้นไม่เคยดูประมาทกับสิ่งใด ทันทีที่เขาออกจากห้องโถงตวนมู่เซิงก็เข้ามานะครับด้วยร่างกายที่เปียกโชกตวนมู่เซิงถือหอกราชันไว้ในมือเขาพูดขึ้นโจจี้เฟิงครับท่านตวนมู่เซิง พวกเราไปกันเถอะข้าในตอนนี้นะคิดค้นวิธีที่จะฝึกหอกขั้นพื้นฐานได้แล้วตวนมู่เซิงพูดออกมาอย่างตื่นเต้น ไม่ต้องกังวลไปในอดีตที่ผ่านมาข้าก็แค่ประมาทเลินเล่อเท่านั้นข้าจะต้องขอโทษสำหรับเรื่องที่ผ่านมาด้วยนี่ถือเป็นโอกาสอันดีที่เจ้าจะได้ฝึกทักษะดาบเช่นกันตวนมู่เซิงขอโทษโจจี้เฟิงออกมาจากใจนะครับก่อนที่จะดึงเขาไปที่หลังภูเขาเพื่อไปฝึกเคล็ดวิชาไม่ถามโจจี้เฟิงสักคำเลยเนาะ แล้วก็เมื่อกี้นะครับมีการพูดถึงองค์จักรพรรดินะครับชายคนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ไม่ธรรมดาถ้าเทียบกับเขาและ นำมาเปรียบกับลู่โจหรือก็คือจีเทียนเต้าไม่รู้ว่าใครจะยิ่งใหญ่และน่าลึกลับน่าค้นหากว่ากันเราไม่รู้เลยว่าชายที่เป็นถึงราชาผู้ปกครองดินแดนหยานที่ยิ่งใหญ่นี้ดินแดนหยานนี้นะครับบอกได้เลยว่าแบ่งออกเป็นหลายมณฑลนะครับหลายเขตหลายเมืองซึ่งมันเป็นหนึ่งในดินแดนที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุดในโลกทั้งใบโลกยุทธภพแล้วเขาผู้เป็นองค์ราชาที่คอยปกปักให้ในส่วนของราษฎรนะครับ อยู่ได้มาจนถึงวันนี้ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนแบบไหนเขาจะเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่วเขาจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอแล้วเขานั้นจะคิดที่จะเป็นศัตรูกับจีเทียนเต้าหรือลู่โจของเราหรือไม่ก็เดี๋ยวได้รู้กันใน อนาคตอันสั้นนี้แน่นอน ลู่โจนะครับกลับไปยังศาลาทางตะวันออกก่อนที่จะจ้องมองภาพวาดที่อยู่บนโต๊ะภาพวาดอันเก่าแก่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับสิ่งที่ได้เห็นมีเพียงแค่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์และสุสานแห่งดาบดูเหมือนว่าจะไม่มีเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับชิ้นส่วนของเคล็ดอักษรสวรรค์อื่นๆเลยสินะลู่โจได้โบกมือของตัวเองบัดนั้นในตอนนั้นเองกล่องสมบัติก็ได้ลอยปรากฏออกมาตัวเขานะครับนั่งขัดสมาธิก่อนที่จะใช้สมาธิใจจดใจจ่อไปกับกล่องสมบัติที่อยู่ตรงหน้ากล่องใบนี้มีเวลาจำกัดอยู่เพียงแค่3วันเท่านั้นถ้าหากไม่ใช้มันภายใน3วัน <laughs> ก็นั่นแหละครับ ข้าควรจะเปิดกล่องใบนี้ดีไหมถ้าเปิดกล่องใบนี้บางทีต้องเจอกับเรื่องยุ่งยากเข้าก็เป็นได้แต่เมื่อนึกถึงของรางวัลนะครับบอกได้เลยว่าลู่โจคงจะไม่อาจปล่อยผ่านของรางวัลที่มากมายขนานับที่อยู่ข้างในนั้นได้ลู่โจไม่มีความมั่นใจเลยนะครับกับภารกิจที่ระบบมอบให้ท้ายที่สุดแล้วตัวเขายัง ไม่รู้ว่าสถานการณ์ ตัวเขายังไม่รู้ดีว่าไอ้คูลดาวมันหมายความว่าอะไรกันแน่รู้แหละครับว่ามันต้องมีเงื่อนไขมันต้องรอแล้วก็มันต้องใช้ไม่ได้แต่มันจะใช้อะไรไม่ได้มันต้องรออะไรมันจะมีเงื่อนไขแบบไหนนั่นคือความเสี่ยงที่ลู่โจของเราจึงไม่กล้าเปิดกล่องนี้ในบัดนี้นั่นเองในที่สุดตัวเขาก็ได้หัวเราะออกมา คิดจะดูถูกข้าด้วยการจำกัดเอาเวลาเอาไว้สินะไอ้ระบบนี่หรือว่านี่มันเป็นการเพิ่มความยากที่ข้านั้นต้องทำภารกิจกันลู่โจได้ยกมือขึ้นมานะครับก่อนที่จะแตะไปที่กล่องแคลกทันใดนั้นเองนะครับข้อความแจ้งเตือนก็ได้ปรากฏ ขึ้นมาอีกครั้งลู่โจในตอนนี้กลับไม่ลังเลอีกต่อไปตัวเขาตัดสินใจที่จะเปิดกล่องติงได้รับร่างอวตารนวกายายินหยาง cooldown พิเศษ1ครั้งการ์ดพลังชีวิต20การ์ดประกันชีวิต50ติงเปิดใช้ cooldown พิเศษการ ติงเปิดใช้ cooldown พิเศษการ์ดทั้งหมดจะติดอยู่ในสถานะ cooldown เป็นเวลา7วันเริ่มนับถอยหลังติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกว่าแล้วครับการ์ดทั้งหมดของลู่โจนะครับไม่สามารถใช้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วลู่โจกำลังจะบุกไปที่ เมืองหลวงอาจจะบุกไปที่หลงเปยนะครับเพื่อจัดการกับในส่วนของมอลี่นี่มันเหมือนที่ลู่โจคิดไว้ชัดๆเลยนะครับไอ้ระบบนี้มันเพิ่มความยากให้กับการที่ลู่โจต้องไปจัดการกับมอลี่จริงๆด้วยแม่ไม่สามารถใช้การ์ดใบไหนได้แม้แต่ใบเดียวนะครับเป็นเวลาถึง7วันแต่ว่าสิ่งที่ได้รับมานั่นก็คือร่างอวตารนวกายายินหยาง 30,000 แต้มการ์ด cooldown พิเศษ1ไม่รู้ว่าใช้ยังไงแล้วก็ยังมีการ์ดพลังชีวิตนะครับ20แถมยังมีการ์ดรับประกันชีวิตการ์ด พลังชีวิต20ตัวทีครับแล้วก็การ์ดประกันชีวิตอีก50ก็นั่นแหละครับของรางวัลมันโคตรยั่วตายั่วใจเกินไปนะครับ ลู่โจของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าหากเปิดใช้การ์ด ที่ทำให้ตัวเองหนุ่มขึ้นอีกครั้งเนี่ยทั้งหมดที่ได้รับมาเนี่ยก็โอ้หนุ่มขึ้นคันนะครับ น่าสนใจว่าถ้าใช้การ์ดทั้งหมดที่ตัวเขาได้รับมาเนี่ยผมของลู่โจจะเปลี่ยนเป็น สีดำหรือว่าเปลี่ยนจากสีขาวมาเป็นสีเทาอะไรหรือเปล่าแต่ว่าลูกของผู้ฝึกยุทธนะครับเพราะว่าลู่โจตอนนี้ถ้าอยู่ในร่างกายของจีเทียนเต้าก็เกือบพันปีแล้ว อย่างน้อยๆก็น่าจะต้องใช้เวลาระยะเวลาหลายปีแหละเนาะกว่าที่จะทำให้ตัวเองกลับมาเป็นหนุ่มหรือว่าอย่าว่ากลับมาเป็นหนุ่มเลยครับให้ผมของตัวเองที่งอกที่เป็นสีขาวเปลี่ยนกลับมาเป็นสีดำหรือเปลี่ยนเป็นสีดำบางส่วนให้ได้เนี่ยก็ยังต้องยากเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่า <coughs> ไอ้ที่ได้มามันจะพอหรือเปล่า ลู่โจคาดหวังกับมันเอาไว้มากนะครับตัวเขารีบเปิดดูเมนูระบบในทันทีตอนนี้ลู่โจเหลือ cooldown นะครับอยู่เป็นเวลา6วัน23ชั่วโมงแล้วก็50นาทีก็นั่นแหละครับมานับถอยหลังแล้วนะครับ cooldown 7วันที่ไม่สามารถใช้การ์ดดูเหมือนว่าการ์ดทั้งหมดจะติดสนะ แม้ว่าการ์ดทั้งหมดนะครับจะติดสถานะ cooldown แต่สัตว์ขี่ รวมไปถึงอาวุธก็ไม่ได้ติด cooldown ไปด้วยอย่างน้อยๆระบบนี้มันก็ยังมีจิตสำนึกอยู่บ้างสินะพระเอกของเราสบถอยู่ในใจ <laughs> ไม่ใช้การ์ดป้องกันก็ไม่ได้ใช้การ์ดโจมตีก็ไม่ได้ มีแค่สัตว์ขี่กับอาวุธเอ้ยลู่โจเอ้ยเจอกับยอดฝีมือร่างอวตารดอกบัว7-8 กีบจะไปทำยังไงล่ะครับเนี่ย ลู่โจพยายามใช้พลังร่างอวตารใหม่นะครับ ในเวลานี้ เมื่อแทนที่พลังร่างอวตารนวกายาหยินหยางเข้าไปเส้นลมปราณพลังทั้ง8ของลู่โจก็ได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นมหาศาล ฟุฟและแล้วเช้าตรู่ก็ได้ ปรากฏขึ้นนะครับเช้าวันรุ่งขึ้นลู่โจลืมตาตื่นขึ้นตัวเขารู้สึกสดชื่นเป็นอย่างมากดูเหมือนว่าพลังวรยุทธ์ของเขา จะพัฒนาเข้าไปสู่อีกขั้นแล้วตัวเขาเชื่อว่าในอีกไม่นานลู่โจจะต้องมีพลังวรยุทธ์ขั้นหยวนเสินเจียหรือมหาภัยพิบัติศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นแน่เมื่อถึงตอนนั้นนะครับตัวเขาก็จะถูกเหล่ายอดฝีมือยอมรับในพลังที่ตัวเองมีอีกครั้ง ลู่โจนะครับตรวจสอบอายุไข 6,582 วันก็ไปหาเอาเองนะครับว่าเหลือ ลู่โจเหลือพลังชีวิต ลู่โจ มีชีวิตอยู่กี่ปีเนาะ1ปีมี365วัน ถ้าหากตัวเขาไม่ได้ใช้การ์ดพลังชีวิตไปตัวเขาก็คงจะไม่เห็นพลังไม่เห็นตัวเลขพวกนี้ลู่โจนะครับกำลังคิดจะใช้การ์ดพลังชีวิตเพื่อเพิ่มอายุขัยของตัวเองในตอนนั้นเองจู่ๆตัวเขาก็นึกขึ้นได้ว่าการ์ดทั้งหมดของตัวเองกำลังติดสถานะ cooldown ตัวเขาไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากยอมแพ้กับการใช้การ์ดจริงด้วยผมก็ลืมมันเพิ่งติด cooldown ไปเมื่อวานนี่เอง7วันไม่นานหรอกนะยังไงข้าก็รอได้นั่นคือสิ่งที่ลู่โจคิดในตอนนั้นเองนะครับเสียงของโจจี้เฟิงก็ดังออกมาจากด้านนอกฐานปรมาจารย์ผู้อาวุโสเล่งลั่วได้ออกไปแล้วนั่นไงเล่งลั่วออกทำภารกิจแล้วเมื่อลู่โจออกมาจากจินศาลานะครับตัวเขาก็เห็นฟานสงฟานลี่เทียนโจจี้เฟิงกำลังยืนอยู่ตัวเขาได้ขมวดคิ้วตอนที่จะตามขึ้นแล้วพวกเจ้ามีอะไรกันฟานลี่เทียนตอบขึ้นข้าแค่รู้สึกกลัว ข้ารู้สึกผิดถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเล่งลั่วดังนั้นข้าเลยอยากที่จะออกเดินทางไปที่หลงเปยกับเขาด้วยข้าเองก็อยากไปข้าด้วยโจจี้เฟิงพูดเสริมลู่โจลูบเอามือไขว้หลังนะครับและก็ลูบเข่าม่านพลังของจินถิงซานตอนนี้หายไปหมดแล้วการที่ อาจจะมีผู้ประสงค์แอบร้ายแอบย่องเข้ามามันไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรถ้าหากทุกคนไปกันหมดแล้วใครที่ไหนจะปกป้องจินถิงซานแห่งนี้ล่ะทุกคนได้ฟังแบบนั้นต่างก็ตกตะลึงพวกเขาไม่สามารถเถียงอะไรได้นะครับกับเหตุผลนี้ก็จริงนั่นแหละนะครับถ้าผู้อาวุโสแล้วก็เรา สาวกไปกันหมดเรียบร้อยสิครับตอนนี้ลูกศิษย์เองก็เหลืออยู่แค่2 นอ ไม่มีใครปกป้องจินถิงซานกันพอดี ดูแลจินถิงซานให้ดีนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วที่พวกเจ้าทำได้ในตอนนี้ พวกเราเข้าใจแล้วทุกคนพูดออกมาอย่างพร้อมเพรียงกันลู่โจไม่ได้มีความตั้งใจจะส่งคนไปมากเกินไปนะครับแม้ว่าจะส่งไปมากขึ้นแต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่มีความหมายอะไรยิ่งไปกว่านั้นยิ่งส่งคนออกไปมากเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งเป็นการดึงดูดความสนใจ <coughs> และถ้าหากเกิดอันตรายขึ้นมาจริงๆ การปกป้องทุกคนให้ได้ ให้พ้นไปได้คงจะเป็นเรื่องยาก ตัวเขาจึงตัดสินใจปล่อยมอลี่ให้เล่งลั่วจัดการด้วยความสามารถที่เล่งลั่วมีนะครับ คงจะสามารถจัดการกับมอลี่ได้ มันไม่ใช่เรื่องยากอะไร ตัวเขาแค่รอโอกาสดีๆนะครับ ใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตเพื่อปิดฉากนาง ในตอนนั้นก็จบแล้ว สิ่งที่ลู่โจต้องทำก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ตัวเขาก็แค่ รอและก็รอ ตัวเขานั้นรอบเร้นไปในที่สุดนะครับ <coughs> ในเวลานี้ มีแผนการอยู่ในใจนะครับ ตัวเขาก็แค่หาโอกาสนะครับ แล้วก็อยู่ในเงามืดต่อหน้าผู้คนมากมาย แล้วค่อยจัดการในยามที่มีโอกาส ตัวเขาไม่ใช่จีเตียนเต้าคนเดิมนะครับ ที่เจ้าอารมณ์ใช้แต่ความโกรธเกรี้ยวในการแก้ปัญหา แน่นอนครับ การใช้ความโกรธเกรี้ยวในการแก้ปัญหานั้นเหมือนกับการโชว์ความโง่เขลาเสียมากกว่าด้วยซ้ำและแล้วหลังจากคิดแบบนั้นได้นะครับ ลู่โจก็ได้พูดขึ้นในทันที เขานั้นได้เรียกหยวนเอ๋อมานะครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้บินออกจากภูเขาทองจินติงซานไปโดยไปเจอ ในขณะเดียวกันนะครับจินติงซาน ตัวทีครับในขณะเดียวกันณศาลาแห่งหนึ่งภายในหลงเปยศาลาแห่งนี้สูงพอที่จะชมทิวทัศน์ อันยอดเยี่ยมได้ทันทีที่มองออกไปนะครับด้านนอกก็จะเห็น ทางเดินของหลงเปยได้ในทันทีท่านเจ้าสำนัก ไทเฮานั้นได้ออกจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์แล้ว เมื่อมาถึงนางคงจะพักที่หมู่บ้านฤดูร้อนดีมากสือวูหยาตอบกลับมาอย่างสบายๆก่อนที่จะถามออกมาอีกครั้งเจียงอาเฉียนรู้ข้อมูล อะไรพวกเราไหม เขาน่าจะมีแน่ น่าจะมีอย่างนั้นเหรอสือวูหยาเป็นคนที่ไม่ชอบคำนี้เลยนะครับตัวเขานั้นชอบไม่ชอบอะไรก็ตามที่ไม่แน่ไม่นอนมันถือเป็นอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ตัวเขาไม่เคยรู้สึกชอบความไม่แน่นอนนี้เลยเยชีชิงโค้งคำนับก่อนจะพูดออกมาแม้ว่าคนของเราจะค้นพบแล้วว่าเจียงอาเฉียนนั้นเป็นผู้ที่ส่งข่าวรายใหญ่ให้กับจินทิงซานแต่ถึงแบบนั้นตัวเขาก็มีไหวพริบมากพวกเราไม่สามารถติดตามเขาได้เลยทันทีที่พูดจบนะครับก็มีใครคนหนึ่งพุ่งผ่านศาลามาหลังจากนั้นไม่นานนะครับเสียงเยาะเย้ยก็ดังขึ้น เจ้านี่พยายามที่จะตรวจสอบข้า ฝีมือของพวกเจ้าน่ะยังห่างไกลที่จะทำแบบนั้นได้ตามไปซะสือวูรานะครับที่เห็นแบบนั้นก็รีบจ้องและสั่งการในทันทีครับเย่ฉีชิงนะครับได้ไล่ล่าคนนั้นด้วยความเร็วดุจดังสายฟ้าฟาดก่อนที่จะหายไปในพริบตาฟุบฟุบ นี่มันมีอะไรแปลกๆมันมีบางอย่างไม่ถูกต้องสือวูหยาได้หันกลับมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะสายไปแล้วเมื่อหันกลับมาตัวเขากลับพบร่างของใครคนหนึ่งชายคนนั้นได้ยืนเอามือไขว้หลังแน่นอนครับเย่ฉีชิงที่เป็นมือฟ้าคนสนิทของในส่วนของสือวูหยาตอนนี้ได้ไล่จับเจียงอาเฉียนตัวจริงหรือตัวปลอมก็ไม่รู้นะครับที่ปรากฏขึ้นเมื่อกี้เพราะฉะนั้นนี่มันเหมือนกับแผนได้ แผนล่อเสือออกจากแผนล่อเสือออกจากถ้ำชัดๆนะครับสือวูหยาของเราที่ไร้ซึ่งพลังวรยุทธ์นำซ้ำไม่มีกาดคนสนิทคอยปกป้อง บอกได้เลยนะครับตายยังเขียดแน่นอนแบบนี้ และแล้วสือวูหยาดูเหมือนว่าเขาจะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองตัดสินใจพลาดไป ตั้งแต่ออกมาจากกระท่อมอันแสนเงียบสงบนะครับ ตัวเขาก็เจอกับปัญหามาตลอดท้ายที่สุดแล้ว ตัวเขาก็ได้แต่จ้องมองไปที่ใครคนนั้นก่อนจะพูดออกมาหืมล่อเสือออกจากถ้ำอย่างนั้นเหรอ สือวูหยาชายคนนั้นหันกลับมานะครับ เขาสวมใส่ที่ปิดตาสีดำไว้ที่ดวงตาข้างซ้ายสือวูหยานะครับ ได้แต่สงสัยว่าชายคนนี้ตาบอดจริง ๆ หรือเปล่า ที่หน้าตาของเขามีหนวดเขาหนาเตอะใบหน้านะครับ ดูเหมือนกับใบหน้า ดูผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักที่เอวของเขาพกกระบี่อยู่ชายคนนั้นเหยียดหลังตรงชายตาเดียวได้พูดออกมา สวัสดี สือวูหยานะครับ มองไปที่ซ้ายและขวามีคนมากกว่า10คนกำลังซุกซ่อนอยู่รอบตัวเขาสือวูหยาได้ตอบกลับ ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกเราจะได้พบกัน ไม่เป็นไรยังไงซะ ข้าก็มั่นใจว่าเจ้านั้นจะจดจำข้าได้ ฮันยูหวานนะครับได้ปรบมือของตัวเองในตอนนั้นคนกว่า10คนได้พุ่งเข้าหาสือวูหยาสือวูหยาไม่สามารถต่อต้านอะไรนะครับเขาจึงไม่ได้ต่อต้านอะไร เขายอมถูกจับแต่โดยดี เขาได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้มเจ้าไม่ฆ่าข้าอย่างนั้นเหรอเฮ้อเฮ้อไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรพาเขาไปซะ ฮันยูวานนะครับ และลูกน้องทั้งสองพาสือวูหยาออกจากศาลาแห่งนี้ไปทั้งหมดขึ้นรถม้าก่อนที่จะแล่นตรงไปยังเมืองหลงเป่ย1 ชั่วโมงต่อมารถม้าได้หยุดลง ทางนี้ ฮั่นยูวานนะครับทำท่าทีเชื้อเชิญ ทำท่าทีเชิญชวนนะครับสือวูหยาได้กระโดดลงจากรถม้าตัวเขาจ้องมองก่อนจะพูดออกมาที่นี่มันหมู่บ้านฤดูร้อนอย่างนั้นเหรอ เจ้ามาจากพระราชสำนักเองสินะฮันยูวานไม่ได้ปฏิเสธนะครับ ตัวเขาโบกมือ ในตอนนั้นเองลูกน้องทั้งสอง ก็ได้พาสือวูหยาไปที่ชั้นสองของลานที่อยู่ข้างๆเมื่อฮันยูวานนะครับ ได้ยิ้มออกมาเขาก็ได้พูด สภาพแวดล้อมที่นี่ดีกว่าจินทิงซานดีกว่าศาลาที่ท่านจากมามากวิวทิวทัศน์เองก็ดีกว่าเช่นกัน สือวูหยานะครับ ไม่คิดจะเกรงใจอะไร ตัวเขาที่ถูกพันธนาการอยู่นะครับ ก็ได้ เดินไปข้างหน้า และก็ทำราวกับว่าที่นี่นั้นคือบ้านของตัวเขา สือวูหยาเดินตรงไปที่หน้าต่างก่อนจะนั่งลงอย่างใจเย็น แม้ว่ามือของเขาจะถูกมัดนะครับ แต่ไม่มีใคร คิดขัดขวางการเคลื่อนไหวของสือวูหยาข้าแซ่ฮั่นชื่อของข้าคือฮันยูวาน1 ใน 8แม่ทัพใหญ่ขององค์ราชรักษ์1 ใน 8แม่ทัพใหญ่ ราชองครักษ์ฮันยูวานสินะฮันยูวานแม่ทัพอันดับหนึ่งใน10สุดยอดหัวกะทิสือวูหยาเคยศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับฮันยูวานมาก่อนนะครับฮันยูวานฮันยูวานก็นั่นแหละครับ ถ้าออกเสียงผิดยังไงก็กราบขอไปด้วยนะครับ เป็นหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์นะครับอู้ไอหมอนี่มันมี ตำแหน่งใหญ่โตอยู่นะครับ1ใน8แสดงว่าต้องมีอีก7คนที่แข็งแกร่งพอๆกับชายคนนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะแข็งแกร่งระดับไหนเนาะแต่ว่าแผนการที่ชาญฉลาดของเขาสามารถ จับสือวูหยาได้ครับใครจะไปคิดถึงแม้ว่าสือวูหยาจะไม่มีพลังแต่สมองของเขายังคงอยู่นะครับ โอ้ นี่ถือว่า ผิดคาดนะครับแม้กระทั่งหมิงซื่ออินรวมไปถึง หลายต่อหลายคนนะครับที่คิดจะจัดการกับสือวูหยายังไม่สามารถจัดการได้ง่ายๆขนาดนี้นี่มันเล่นดอกเดียวนะครับล่อ ยี่ฉีชิงไปสามารถเอาอยู่เลยโอ้ร้ายกาจครับร้ายกาจมาดูกันว่าเขามีเหตุผลอันใดที่ต้องมาจับในส่วนของสือวูหยาในวันนี้ก็เดี๋ยวเนื้อหามาติดตามต่อในตอนหน้านะครับกำลังเข้มข้นเลยพระเอกของเราก็มาที่นี่แน่นอนครับ การ ที่มอลี่เคลื่อนไหวยังไงพระเอกก็ต้องมาที่หมู่บ้านแห่งนี้หรือไม่ก็แถวๆนี้แหละครับเพราะว่าไอ้พวกนู้นมันก็จะมาล่าสัตว์ที่หลงเปยหมู่บ้านฤดูร้อนเองก็อยู่ที่หลงเปย เย่ เจ้าเย่หมิงซื่ออิน ไทเฮานะครับ